สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไอ้แชมป์นะครับ วันนี้เรามาเล่นลิเกที่ที่ไหนนะทุกคน
วันนี้ชนชนวันไหนครับ
วันนี้
วันวันที่ผ่านมาหรือที่จะถึง
อืม เราเล่นไปแล้ว
อ๋อชลบุรีครับผม
เราจะเล่นพรุ่งนี้ที่ที่รัก
ระอีระยา
ระยอง
ระยองครับ
วันนี้เรามาหาที่พักกันครับ แล้วก็มาสี่หนุ่ม เอฟ โฟร์ วัน ทู three four แฮะไงสี่
เออ
เอฟ โฟร์ มีน้องโดนี่ผมน้องนิวอ่ะดู บอยมา ดู แวะเซเว่นครับ ก่อนที่จะไปหาปั๊มเอ๊ะก่อนที่จะไปหาที่พักกันน้องนิวกินอะไร
ที่พัก ข้าวเซเว่นครับข้าวหนึ่ง
ทุกคนเนี่ยผมจะถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนดูนะ นี่น้องตัว ตัว อ่า โอเค น้องตัวนะครับ ที่ทุกคนถามมาว่าน้องตัวมาใครครับเขาพาเพื่อนเขามานะครับโน่นครับนั่งอยู่ข้างๆ <laughs> มึงจะยื่นมือไปเดี๋ยวเขากัดเอา แล้วก็น้องโดกินอะไรครับ
ครับกินจนครับกินช็อกโกแลต
<laughs> นี่นะครับ ก็มีสี่คนเรานะครับ ไปหาที่พักกัน เขาเรียกว่าลิเกพวกเรานะครับ ก็ค่ำไหนนอนนั่นนะฮะ ก็ฝากพวกเราชาวคณะไปด้วย ทุกคนเอาบ๊ายบายก่อนน้องตัวบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายน้องนิวบ๊ายบาย โอเค เจอกันแล้วน้องโดบ๊ายบาย สวัสดีครับทุกคน แล้วเจอกันคลิปหน้า
ดกไม่หมดสักที